ต่อจากความเดิมตอนที่แล้ว นายถามทำไมเหรอ อ่า ถ้าแม่ของเธอไม่ชอบฉันขึ้นมา ฉันก็แต่งงานกับเธอไม่ได้น่ะสิ ฟาน ฉันเป็นลูกแท้ๆ ยังไม่รู้เลยว่าเธอน่ะคิดอะไรอยู่ ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ต่อให้แม่ของเธอจะชอบหรือไม่ชอบฉัน ฉันก็จะไม่ยอมแพ้หรอก ฉันย้อนมาจากเมื่อห้าร้อยปีก่อน ก็เพื่อตอนนี้แหละ ชาติที่แล้วฉันเสียเธอไป เพราะงั้นครั้งนี้ให้ฉันทำทุกอย่างเพื่อที่ให้ได้อยู่เคียงข้างเธอก็เถอะ ฉันยอมทำทุกอย่าง สามเดือนต่อมา มีนักเรียนแลกเปลี่ยนจากประเทศเกาหลีหน้าตาดีเข้ามาด้วยนะ เหยาเหยาพาเขาเที่ยวไปทั้งวันเลยล่ะ แล้วจงเหยาเหยาไปไหนแล้วล่ะ เธอไม่ได้รออยู่แถวนี้เหรอ จะปิดเทอมอยู่แล้วยังมีนักเรียนแลกเปลี่ยนอีกเหรอ แถมหล่ออีกต่างหากเนี่ยนะ เขาหล่อจริงๆนะ เหมือนดาราเกาหลีเลยล่ะ เหยาเหยาชอบดูซีรีส์เกาหลีอยู่แล้วด้วย และได้ยินมาว่าเขาเป็นสมาชิกของชางชิงตระกูลลี่ด้วยนะ ชางชิงตระกูลลี่อย่างนั้นเหรอ คืออะไรล่ะ เป็นกลุ่มบริษัทของเกาหลีเหรอ ใช่แล้ว ฉันคิดว่าเขาคงอยู่ในศูนย์วิจัยชีววิทยาชางชิงด้วยมั้ง ฉันไม่แน่ใจเรื่องรายละเอียดเหมือนกัน อ่าอ่าก็ได้ก็ได้ อุ๊ยดูสิ หล่อจัง โอปป้า ดูเขาสิ นี่แฟนฉันเอง หลีปิงชวน เขาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนจากประเทศเกาหลีในมหาลัยสาขาชีววิทยาและเป็นผู้อำนวยการบริษัทเทคโนโลยีชีวชีชีววิทยาชางชิงด้วยนะ สวัสดี ฉันชื่อลี่ปิงชวน อืม ฉันชื่อเฉินฟาน ส่วนนี่ก็แฟนฉัน ฟางชิอง แฟนเหรอ อย่าอย่าคิดไม่ดีกับชิองเชียวนะเธอน่ะ ดูเหมือนว่าเธอจะมีคนหนุนหลังแล้วสินะ เลยกล้าพูดแบบนี้ มีออร่าแผ่ออกมาจากชางจากหลินปิงด้วยนะ คล้ายกับจีเชิงเลย ดูแข็งแกร่งกว่ามากด้วย ปิงชวนเป็นนักวิชาการสาขาชีววิทยาในมหาลัยหัวชิงด้วยนะ เขาเพิ่งโอนมาอยู่ที่มหาลัยจิงหลินไม่นานนี้เอง ทีนี้เห็นว่ามีสัตที่นี่เห็นว่ามีศาสตราจารย์ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงไม่นานนี้อยู่ ฉันอยากจะรู้จักเขาจังเลยนะครับ อ๋อ นายหมายถึงศาสตราจารย์เฉินเป่ยซานน่ะเหรอ ใช่แล้ว ใช่แล้ว ที่หลีปิงชวนมาที่นี่ก็เพราะว่าฉันกับเซรุ่มแห่งชีวิตสินะ แต่ว่าคุณเฉิน คุณทำงานอะไรอย่างนั้นเหรอ อ๋อ ฉันก็แค่นักเรียนธรรมดาน่ะ ถ้างั้นสนใจจะเข้าร่วมกับชวนชิงหลิงกับจากเรียนจบแล้วหรือไม่ล่ะ ลุงของฉันน่ะเป็นตัวแทนหลักของสำนักงานชางชิงในจินหลิงเลยนะ ที่รัก ฉันลืมบอกไปเลยว่าเฉินฟานน่ะ คนอย่างเขาไม่จำเป็นต้องทำงานเพื่อคนอื่นหรอกนะ ฉันต้องไปแล้วล่ะ ฉันมีสิ่งที่ต้องทำอยู่นะ อ่า ให้ฉันไปด้วยสิ ไม่เป็นไร พวกนายน่ะไปกันก่อนเถอะ ผู้อำนวยการหลี่ นี่คือข้อมูลที่คุณอยากได้ครับ เอ๊ะ ทำไมข้อมูลมีแค่นี้ล่ะ สรุปแล้วเฉินเปยซานเป็นใครกันแน่ อยู่ที่ไหน ครอบครัวล่ะ แล้วตอนนี้เขาพักอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ทำไมถึงมาหาไม่ได้แฮะ ฉันมาที่นี่ก็เพราะตระกูลของฉันสั่งให้มา ข้อสรุปข้อข้อมูลสูตรของเซรุ่มแห่งชีวิต ฉันจะทำอะไรได้ยังไง ถ้ามีข้อมูลแค่นี้ ผมขอโทษครับ ผมจะรีบเรียกคนของชางชิงมาที่นี่ สืบเรื่องของเฉินเปยซานอีกหน่อยนะครับ เซรุ่มแห่งชีวิตสำคัญมากเลยนะ มันสามารถปฏิวัติได้เลย เทคโนโลยีทางชีววิทยาจะต้องตกต่ำลงแน่ ถ้าจากปราศจากมันน่ะ อ่านติดตะกุกตะกักยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ อัดตอนเช้า เย้าเหยา ฉันว่าเธอควรอยู่ห่างๆเขาดีกว่านะ หลีปิงซวนดูน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้ ฟางชิองสามารถรู้สึกถึงลางไม่ดีจากเขาได้ดูเหมือนว่าหยกนั้นจะค่อยๆซึมซับเข้าไปในร่างและจิตใจของเธอแล้ว เลยทำให้เธอไวต่อความรู้สึกเหล่านั้น ไม่ต้องห่วงหรอกน่า ฉันก็แค่กวนเขาเล่นๆน่ะ ฉันไม่ทำไม่ให้เขาทำอะไรฉันหรอกนะ เออเออเออ อย่างนั้นก็จำที่เธอพูดไว้ด้วยแล้วกันล่ะ คืนนี้แล้วสินะ ที่อาณาเขตมังกรจะเสร็จสมบูรณ์ อาณาเขตมังกรใช้ไม้ถึงหมื่นท่อนเพื่อสร้างเป็นรากฐาน เต็มไปด้วยอุปกรณ์เวทมนต์ถึงเจ็ดสิบสองอัน และยังยังดักจับพลังชีจากพื้นที่ทะเลสาบจินหลงไว้ทั้งหมดเอาไว้อีก แถมทั้งถูกคุ้มครองด้วยนักษัตรจากพื้นฟ้าและพสุธาอีก นี่จะเป็นอาณาเขตที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ฉันเคยสร้างมา เอาละ อาณาเขตรวมวิญญาณ อาณาเขตนำวิญญาณ อาณาเขตแห่งหมอก อาณาเขตแห่งภาพมายา อาณาเขตต้นไม้ใหญ่ อาณาเขตสรรสร้างสรรพสิ่ง แล้วก็สุดท้าย อาณาเขตมังกร เอาละ ถงซาน อาณาเขตมังกร ฮ่าฮ่า ถ้าถึงขั้นนี้แล้ว อีกแค่นิดเดียว อาณาเขตมังกรก็จะสมบูรณ์ ต่อไปเราก็สามารถสร้างเซรุ่มแห่งชีวิตได้แล้ว ทุกคนวางมือก่อน แล้วมาทางนี้หน่อย ตอนนี้พวกเราเตรียมการสำหรับการสร้างเซรุ่มแห่งชีวิตไปหมดแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะไปสร้างโรงงานที่ใหญ่ขึ้น จากนั้นค่อยขายเซรุ่มกัน วันนี้ภารกิจของแลบเราสำเร็จแล้ว พวกนายรับทุนการศึกษาเป็นรางวัล แล้วก็ออกไปจากแลบได้เลยนะ เฮ้ย ดีเลย ในที่สุดฉันก็ได้เซรุ่มแห่งชีวิตไปด้วย เดี๋ยวพวกเราค่อยมาประชุมกันทีหลังก็ได้เนาะ ศาสตราจารย์คะ ศาสตราจารย์เฉิน ทำไมไม่ให้พวกเขา ทำไมให้พวกเขาแบบนั้นล่ะคะ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ก็พวกเราเซ็นสัญญากับไปเซ็นสัญญากันไปแล้วนี่นา พวกเขาช่วยฉันค้นคว้าและพัฒนาเซรุ่มแห่งชีวิต และฉันเองก็แบ่งทุนการศึกษาให้เรียบร้อยแล้ว แต่เซรุ่มแห่งชีวิตมันสำคัญมากนะคะ เดี๋ยวคนเข้าแลบมาเกี่ยว เดี๋ยวคนเข้าแลบมาก็เยอะกว่าเมื่อก่อนด้วย บางคนก็เป็นสปายด้วยซ้ำ ถ้าคุณปล่อยพวกเขาไปกันง่ายๆแบบนี้ สูตรเซรุ่มแห่งชีวิตจะไม่ถูกเปิดเผยหมดเหรอคะ ใครบอกล่ะว่าข้อมูลนั้นจะถูกเปิดเผยน่ะ เอ๊ะ ลองทดสอบดูอีกครั้งโดยใช้สูตรนั่นดูสิ ว่าคุณสามารถที่จะสร้างมันได้หรือเปล่า อ่า ก็ได้ค่ะ เอ๊ะ ทำไม ทำไมมันขุ่นแบบนี้ล่ะคะ จริงๆแล้วมันต้องเป็นสีฟ้าใสนี่นา ตามข้อมูลการทดสอบนี้เป็นแค่ยีสต์ธรรมดาเองนี่คะ ฉันบอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเซรุ่มแห่งชีวิตน่ะ มันไม่สามารถสร้างจากเทคโนโลยีได้หรอกนะ จะต้องใช้ทักษะเวทมนต์ด้วยยังไงล่ะ ฉันกังวลเรื่องไม่เป็นเรื่องเหรอเนี่ย คุณอยู่กับยูชิงเมื่อไม่กี่วันก่อนใช่ไหม เอ๊ะ คุณรู้ได้ยังไงคะ คุณไม่จำเป็นต้องรู้หรอก แต่พาฉันไปหาเธอหน่อยได้ไหมล่ะ ทีนี้การค้นคว้าเซรุ่มแห่งชีวิตก็จะสำเร็จแล้ว ได้เวลาไปต่อรองกับกองทัพแล้วล่ะ พลเอกเฉิน นี่คือติ่งซานจุย หัวหน้าหน่วยค้นคว้าชีววิทยาใต้การดูแลของกระทรวงกลาโหมค่ะ ดูเหมือนว่าคุณจะไม่แปลกใจเลยนะที่ผมมาที่นี่ ก็ท่าทางของคุณมันบอกอยู่แล้วนะคะว่าคุณมาที่นี่เพื่อต่อรองอะไรบางอย่างกับเราน่ะ การค้นคว้าและพัฒนาเซรุ่มแห่งชีวิตกลายเป็นประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ไปแล้ว ถึงต้องใช้เวลาก็เถอะนะ ก็จริงอยู่ที่ฉันสร้างเซรุ่มแห่งชีวิตขึ้นมาด้วยต้นไม้วิญญาณที่ฉันบ่มเพาะขึ้นมา และนั่นก็ส่งผลผลต่ออารยธรรมของมนุษย์ทุกทางเลยทีเดียว แต่ที่ฉันสงสัยอยู่ดีว่ามนุษย์ในอนาคตจะก้าวข้ามสู่อารยธรรมด้านบ่มเพาะเต็มที่ได้หรือเปล่า แล้วคุณจะทำยังไงให้กับพวกนักวิจัยที่ออกไปแล้วล่ะ ยังไงพวกเราก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าคุณปล่อยพวกเขาไปเพราะคุณมั่นใจอยู่แล้วสินะคะ <laughs> เดี๋ยวพวกเขาก็จะรู้เองแหละว่าสูตรมันไม่มีอะไรเลย เพราะงั้นพวกเขาสร้างเซรุ่มแห่งชีวิตไม่ได้หรอกนะ พอรู้ว่าเราไม่สามารถสร้างเซรุ่มแห่งชีวิตนอกแลบได้ พวกเราก็งงเหมือนกันนะเนี่ย กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าสูตรผิดหรือเปล่า หรือว่าพวกเราทำอะไรพลาดไป ไม่ใช่ทั้งสองอย่างนั่นแหละ อย่างที่คุณรู้รู้สึกถึงอะไรบางอย่าง ก็จำเป็นมันก็คือเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเซรุ่มแห่งชีวิตหรืออะไรหรือเปล่าล่ะ เอกลักษณ์อย่างนั้นเหรอ มีพลังลึกลับบางอย่างที่อยู่ในเซรุ่มแห่งชีวิตแน่ๆ มันเป็นพลังที่จะพามนุษย์ไปสู่การวิวัฒนาการได้ ใช่แล้วล่ะ พวกเราเรียกพลังนี้ว่าพลังวิญญาณชีหรือหยวนชีน่ะ หลังจากที่เฉินฟานอธิบายให้พวกเขาฟัง อ่า ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ว่าแล้วเชียว เข้าเรื่องกันเลยก็แล้วกันนะครับ สำหรับคุณแล้วเซรุ่มแห่งชีวิตมีค่าขนาดไหนกัน ก็มากเลยนะคะ ฉันยอมทุ่มเทเต็มที่เลย ฉันจะรับทุกข้อเสนอของคุณเลยค่ะ จะบอกให้รู้ก็ได้นะ เซรุ่มแห่งชีวิตน่ะ ไม่ได้มีแบบเดียวหรอกนะ มันยังมีของที่เหนือกว่าเซรุ่มแห่งชีวิตอยู่นะ แบบแก่นแท้น่ะ เซรุ่มแห่งชีวิตมันแค่มวลสารตั้งต้นเท่านั้นเอง อะ แล้วมวลสารกับแก่นแท้มันต่างกันยังไงเหรอคะ แบบที่ว่าแก่นแท้จะเข้มข้นกว่ามาก อาจจะเข้มข้นกว่าประมาณสามเท่าห้าเท่าเลยได้ละมั้ง ผู้ช่วยอาจารย์ผู้สอนเฉินคะ เซรุ่มที่คุณบอกมา มันผลิตขึ้นได้จริงๆใช่ไหมคะ แน่นอนสิ ตั้งแต่ต้นผมก็วางแผนที่จะขายเซรุ่มระดับมวลสารไปทั่วโลกอยู่แล้ว แต่เซรุ่มที่เข้มข้นกว่าสองเท่าจะขายแค่เมืองหัวเท่านั้น ส่วนเซรุ่มที่เข้มข้นสามและห้าเท่าจะเป็นของกองทัพแต่เพียงผู้เดียว พวกคุณคงเห็นการวิจัยในกองทัพแล้ว คงได้รู้แล้วสินะว่ามันพิเศษขนาดไหน คุณกำลังหมายถึงพวกพลังเหนือมนุษย์อย่างนั้นสินะ พวกเขาต้องแข็งแกร่งพอตัวเลยละ ถึงจะใช้พลังภายนอกเพื่อบังคับและทำลายขีดจำกัดได้ เซรุ่มแห่งชีวิตนี้จะเป็นตัวเร่งเรื่องนั้นเอง ฮะ ถ้านั่นเป็นเรื่องจริงแล้วก็นี่คงเป็นการเปลี่ยนแปลงโลกครั้งใหญ่เลยนะน่ะ จริงเหรอคะ แล้วคุณมีข้อตกลงอะไรกันล่ะ ผมอยากได้เหรียญละเว้นความตายน่ะ ฮะ นี่มันข้อเสนอของคุณมันยากมากเลยนะ คุณต้องทำเรื่องขออนุญาตก่อน ก็แล้วแต่คุณนะ งั้นคุณช่วยหาข้ออ้างให้หน่อยได้ไหมคะ อ่ะอ่าได้ค่ะ ฉันต้องคุยรายละเอียดเรื่องเซรุ่มแห่งชีวิตและความปลอดภัยของคุณสักหน่อยแล้วนะคะ ว่ามาสิ ตามข้อมูลที่ได้รับมา อีกสามเดือนคุณจะสร้างเซรุ่มหมายเลขหนึ่งสินะคะ คงมีสปายเข้ามาจากจินหลินเยอะแยะเลย พวกเราเชื่อว่าคนพวกนั้นคงมาที่นี่เพื่อเซรุ่มแห่งชีวิตแน่ๆค่ะ ตัวอย่างเช่นคนคนนี้ค่ะ ชื่อคุณหลีปิงซวน หืม ผมเพิ่งเจอเขาไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เอง เขาเป็นที่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์และมีความสามารถอยู่มาก อยู่ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์และมีความสามารถมาก อยู่ดาร์กฟอร์ของชานชิงค่ะ ทักษะของเขาเรียกได้ว่าเป็นขั้น A บวกได้เลยนะคะ หืม ดาร์กฟอร์ในชานชิงอย่างนั้นเหรอ คืออะไรล่ะ แล้ว A บวกที่ว่าเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรกัน ดาร์กฟอร์ในชานชิงคือแผนกที่ก่อตั้งเพื่อฝึกฝนรวบรวมเหล่าผู้เชี่ยวชาญกำลังภายในที่มีพลังที่แตกต่างกัน ข้างในนั้นเอาไว้ด้วยกดพวกทรยศและเก็บข้อมูลด้วยเพื่อที่จะได้สังหารศัตรูได้อย่างง่ายดาย พูดก็พูดมันก็คล้ายๆองค์กรลับนะครับ ขั้น A บวกก็คือขั้นที่ระบบระดับความสามารถวัดไว้ค่ะ เทียบง่ายๆก็เหมือนกับขั้นหัวจริงในศิลปะการต่อสู้นะคะ ทักษะของเขาทำให้เขาติดท็อปหนึ่งในห้าของดาร์คฟอร์ตระกูลหลี่เลยนะคะ อ่า งั้นก็หมายความว่าหลิงปีซวนแข็งแกร่งมากเลยสินะ อ้อ อย่างนั้น เอาเถอะ ถ้าเขากล้าทำอะไรล้ำเส้นมาแล้วก็ ฉันก็แค่ฆ่าเขาทิ้งซะ เอ๊ะ เอ๊ะ เฉินเป่ยซาน ตั้งใจที่จะฆ่าเขาจริงๆอย่างนั้นเหรอ พ่อแม่และครอบครัวของผมล่ะ อ่า ได้โปรดมั่นใจเถอะค่ะว่าพ่อแม่และครอบครัวของคนสำคัญของคุณจะถูกปกป้องภายใต้ความปลอดภัยระดับ เอส เอส ของหน่วยชางหลง จะเฝ้าพวกเขาทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ฉันอยากแนะนำคนให้คุณรู้จักอีกคนสักหน่อยค่ะ เขาคือหนึ่งในนั้นรวมถึงดาร์คโทเทมและอะไรวะ จันทราทมิฬแห่งนิกายหงส์ด้วยค่ะ เซรุ่มแห่งชีวิตดึงความสนใจคนพวกนี้ได้มากกว่าที่ฉันคิดซะอีกนะเนี่ย ทำไมถึงมีผู้หญิงอยู่ด้วยล่ะ เธอมาที่นี่เพราะเซรุ่มแห่งชีวิตเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ ฉันคิดถึงเพื่อนในห้อง ฉันคิดถึงเพื่อนร่วมห้องในจินหลงเลยแฮะ เธอเป็นคู่หมั้นของชีสีชื่อตูเต๋าชา ออกเสียงยากจัง ต่อเลยดีกว่า คุณซุยไต่คะ นี่ค่ะ ชาค่ะ อ่า ขอบคุณค่ะ ถังซัง เอ๊ะ ทำไมคุณถึงมาที่หัวล่ะคะ คุณซุยไต่ ฉันมีคู่หมั้นที่เรียนอยู่ที่มหาลัยจินหลินนะคะ ฉันมาที่นี่ก็เพราะฉันจะแต่งงานกับเขานะคะ เอ๊ะ คู่หมั้นอย่างนั้นเหรอ คู่หมั้นแล้วก็เรียนอยู่ด้วยสินะ ที่มหาลัยจินหลิงน่ะเหรอ เมื่อไม่นานมานี้สถานการณ์ในจินหลิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่างนั้นก็ระวังตัวด้วยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญในจินหลิง มันเก่งสักแค่ไหนกันเชียว ไม่ว่ามันจะเป็นใคร ผมจะฆ่ามันด้วยดาบสองเล่มนี้เอง ฮีซังใจ ขี้โม้ชะมัดเลยนะนายเนี่ย ผมน่ะ เป็นนักดาบนะ เปินเทยชวน เป็นอาจารย์ยูโดอยู่ที่ญี่ปุ่น เคนโด อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ผมอ่านผิดนะ มันเทียบกับศิลปะการต่อสู้ของจีนได้หรือเปล่าคะ ปรมาจารย์เคนโดของเราน่ะ เก่งกว่าปรมาจารย์กังฟูอยู่แล้วล่ะ เอ๋ คุณฮีซัง คุณเคยได้ยินชื่อของเฉินเปยซานหรือเปล่าคะ มีข่าวลือกันว่าเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศจีนสินะ แม้แต่อาจารย์ของผมยังชื่นชมเขาเลย ทำไมคนที่ชื่อเฉินเปยซานถึงเป็นที่เคารพนักล่ะ ฉันกังวลว่าคุณทั้งคู่น่ะยังไม่รู้สินะคะว่าเฉินเปยซานน่ะอยู่ที่จินหลินเหมือนกัน และเขาก็เรียนอยู่ที่มหาลัยจินหลิงด้วยซ้ำ เอ๊ะ อะไรนะ เอ๊ะ น่าสนใจดีนี่ คุณเชื่อผู้หญิงคนนั้นพูดหรือเปล่าคะ อืม ก็ไม่อยู่แล้วล่ะ ปรมาจารย์เฉินเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศจีนเชียวนะครับ เราให้ข้อมูลเกี่ยวกับเขามากเกินไปทีเดียวนะครับ หรือว่าเราจะกำลังจะหรือว่าเราหรือว่าเธอกำลังจะพยายามสร้างหนี้บุญคุณกับเราอยู่และใช้พลังของเราทำอะไรบางอย่างกันแน่ แล้วนายหญิงคิดว่ายังไงครับ คุณเป็นผู้ชายที่ไม่เข้าใจอะไรหรอกค่ะ ตอนที่เราพูดถึงเรื่องของเฉินเป่ยซาน เธอดูเหมือนผู้หญิงที่ถูกทิ้งยังไงก็ไม่รู้นะคะ เอ๊ะ ยังไงกันนะครับ ผมไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ ผู้หญิงผู้น่าสงสารตกหลุมรักเขาโดยที่ไม่รู้ตัวยังไงล่ะคะ ในอนาคตตระกูลถังคงจะล่มสลายสินะคะ ฉันอยากจะพบกับเฉินเป่ยซานจริงๆค่ะ อยากรู้จังเลยว่าเขาเป็นผู้ชายแบบไหน คนแบบไหนกันนะที่ทำให้ถังยี่ถอนตัวออก ถอนตัวไม่ขึ้นแบบนี้กัน นายหญิงระวังตัวด้วยนะครับ ปรมาจารย์เฉินเป็นปรมาจารย์อันดับหนึ่งในจีน และเขาก็อันตรายมากด้วย เฮ้อๆ ฉันก็มีคุณอยู่นี่คะ วิชาเคนโดของผมยังห่างไกลจากฝีมือปรมาจารย์เฉินเยอะเลยล่ะครับ ผมคิดว่ามีแต่ปรมาจารย์ของผมเท่านั้นแหละ ตอนนี้ที่สามารถต่อกรกับเขาได้ คุณเป่ยทิงชวนน่ะเหรอคะ จริงๆ ฉันก็อ่านใจคนเก่งมากนะคะ แต่เขาเป็นคนที่เดายากจริงๆ การที่จินหลินครั้งนี้น่าสนใจจริงๆนะคะ มหาลัยจินหลง โอเค นี่คือวันสุดท้ายของเทอมนี้แล้วนะ ไว้เจอกันเทอมหน้าล่ะทุกคน อ่า ศาสตราจารย์เฉินครับ ผมชื่นชมคุณมาก ชื่นชมมาตลอดเลยนะครับ ศาสตราจารย์เฉินคะ นี่คือหลี่ปิงซวน นักเรียนแลกเปลี่ยนมาจากเกาหลีค่ะ เขาเป็นผู้อำนวยการซานชิงด้วยนะคะ อ๋อ อย่างนั้นเหรอ และที่มาหาฉันมีอะไรหรือเปล่า จากใจจริงนะครับ ผมอยากจะเอาเซรุ่มแห่งชีวิตไปเสนอกับบริษัทชวนชิง แล้วก็อยากคุยรายละเอียดกับคุณนะครับ โทษทีนะ พอดีเซรุ่มแห่งชีวิตเนี่ย เป็นงานวิจัยลับของแลบเรานะ ศาสตราจารย์เฉินครับ ไม่คิดจะตัดสินใจใหม่อีกครั้งเหรอครับ คุณสามารถมีชีวิตเป็นอยู่ที่ดีได้เลยนะครับ นั่นน่ะมันเพียงพอสำหรับคนที่มีอาชีพเป็นศาสตราจารย์แล้วนะครับ เฮ้อๆ แกกล้าใช้ของกระจอกแบบนั้นต่อหน้าฉันอย่างนั้นเหรอ อะ อะไรนะ เอ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ เป็นไปได้ยังไง ฉันฝึกทักษะนี้มาเป็นสิบปีเลยนะ นี่คือบทเรียนสำหรับนาย ข้างนอกยังมีคนที่ดีกว่านายพร้อมที่จะสนับสนุนฉันมากกว่าอีกตั้งเยอะ อย่าทำตัวแบบนี้ต่อหน้าฉันอีก ไม่งั้นฉันจะฆ่านายทิ้งซะ ต่อให้แกฆ่าฉัน หรือทำลายฉัน ฉันก็ไม่กลัวแกหรอก ช- ช่วยด้วยค่ะ มีคนบาดเจ็บค่ะ เฉินเป่ยซาน ฉัน ฉันจะฆ่าแก ฉันจะฆ่าแกให้ได้ ออกมาได้แล้วนะ ฉันรู้นะว่าพวกคุณน่ะอยู่ที่นี่ เฮ้อ เงียบงั้นเหรอ ฉันจะออกมาแค่อาทิตย์ละครั้งนะ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของนายแล้ว หรือจะปล่อยให้หลี่ชวนปิงทดสอบฉันต่อไปก็ได้ ถ้าคุณไม่กลัวโดนบริษัทชางชิงตำหนิเอานะ บริษัทชางชิงตระกูลหมี่เนี่ยนะ พยัคฆ์สีชาติเล่ยหวังซูหลง พวกเราไม่ได้เจอกัน พวกเราได้เจอกันสักทีนะครับ คุณเฉิน เอ๊ ผมคิดว่าคุณปาร์คไม่ได้ว่าอะไรหรอกมั้ง ถ้าเราจะใช้หลีหลีปิงเป็นเหยื่อน่ะ เอ๊ะ หมายความว่ายังไง หลินติง แม้แต่หัวหน้าตระกูลหลี่ยังต้องเคารพฉันเลยนะ จิงเตียวหลินที่อยู่ทางทิศใต้ก็ยังสนใจฝีมือของปรมาจารย์เฉินด้วยนะ คุณจิงเป็นนายพลในสนามรบเลยนะ ตระกูลหลี่กับตระกูลเฉินจงเคารพเขาและชื่นชมเขามานานแล้วด้วย พวกนายมากันแค่นี้เองอย่างนั้นเหรอ ไม่เห็นสภาพตัวเองหรือไง คุณเฉิน คุณน่ะตัวคนเดียวนะ ฉันคือสกาเลต ฉันคือคิงคองบัค พวกชนะพวกเราให้ได้สิ คุณเฉิน มาแค่นี้อย่างนั้นเหรอ จะสู้ฉันได้อย่างนั้นเหรอพวกนายนะ ขออนุญาตนะครับ แล้วถ้าคิดจะสู้กับฉันล่ะว่ายังไง หัวหน้ากลุ่มดาร์คโทเทมจากโลกใต้ดิน เขาเป็นผู้นำวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุด ใช่ นายอาจจะแข็งแกร่งกว่าเจ้าพวกนั้น นายคงเป็นถังหลงสินะ ฉันเป็นคนที่คอยสนับสนุนตระกูลหลี่ ไม่ใช่ข้ารับใช้นะ และอีกอย่างฉันก็เป็นคนใหญ่คนโตพอสมควรเลยล่ะ ปรมาจารย์เฉิน บนโลกนี้นะพวกเราต่างฝ่ายต่างก็มีความสุขในชีวิตของตนเองกันทั้งนั้นแหละ ทำไมพวกเราต้องมาต่อสู้ให้เสียเลือดเสียเนื้อกันเปล่าๆล่ะ งั้นนายจะบอกว่านายไม่สนใจเรื่องที่แก้แค้นให้เจสันแล้วงั้นสินะ เจสันคงไม่เสียใจหรอก ถ้าโดนฆ่าโดยปรมาจารย์อันดับหนึ่งจากประเทศจีนนะ แต่คุณต้องบอกสูตรแห่งเซรุ่มแห่งชีวิตมา แล้วเราจะไปจากที่นี่ทันทีโดยไม่สู้โดยเสียแรงเปล่า ถ้าฉันบอกว่าเอาไปได้ก็เอาไปสิ เฮ้ หมายความว่ายังไง ทั้งๆที่เรามาด้วยสันติแล้วแท้ๆนะ ต่อให้พวกนายทุกคนโจมตีฉันพร้อมกัน ยังก็ยังไม่พอที่จะชนะฉันได้หรอกนะ เราทุกคนจัดการคุณได้อยู่แล้วล่ะนะ แน่ใจอย่างนั้นเหรอ คุณคือเป้าหมาย คุณคือเป้าหมายหลักของเรา และตอนนี้คุณก็ทำให้ผมเสียเวลามากพอแล้ว มีกันแค่นี้พวกเราก็ยึดโรงงานและเครื่องจักรและคนของคุณมาได้แล้วล่ะนะ ไม่กลัวทั้งประเทศตามล่าอย่างนั้นเหรอ อยากจะโทษก็โทษเซรุ่มแห่งชีวิตเถอะนะ เจ้านั่นมันเด่นเกินไปเลยล่อศัตรูมาหาคุณเยอะขนาดนี้นะ ว่าอย่างไงล่ะคุณเฉิน คุณยังอยากจะสู้กับพวกเราอยู่หรือเปล่า <laughs> ก็อยากนะสิ ฉันไม่สนหรอกว่าเซรุ่มแห่งชีวิตจะเป็นยังไง แต่พวกแกน่ะ จะต้องตายที่นี่ ฮะ เขาคิดจะชนะพวกเราด้วยสินะ ต่อให้เป็นเฉินฟานที่แข็งแกร่งขนาดนั้นก็เถอะ แต่ถ้าเจอพวกเราห้าคนพร้อมกัน ก็ไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่า แม้แต่บอสของเรายังต้านพวกเรา พวกคนเก่งๆในยุโรปไม่ได้เลยนะ แต่เฉินเป่ยซานน่ะ สามารถเอาชนะพวกนั้นได้อย่างสบายๆอย่างนั้นเหรอ ไทเกอร์ นายจะไปจับเขางั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ ฉันจะไม่เข้าไปสู้ด้วย เธอจะไม่เข้าไปสู้ด้วยใช่ไหม พวกนั้นจะช่วยกันต่อสู้ ก็คงถูกจัดการได้อยู่ดี ฉันจะเข้าไปจับเขาเป็นคนสุดท้าย ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะรอดมาหรือเปล่า โถ่เว้ย เหมือนการต่อสู้จะเริ่มขึ้นแล้วด้วยสินะ มันเป็นความจริง มันเคยเกิดขึ้นแล้วที่มหาลัยจินหลิง หวังว่าพวกเขาจะไม่แพ้นะ ลำพังพวกเราแค่สองคนน่ะเอาชนะเฉินเป่ยซานไม่ได้หรอก พวกเราต้องกลับไปรายงานเรื่องนี้กับบอสก่อนนะ แล้วเราค่อยจับตาดูก็พอแล้วล่ะ อย่าเข้าไปยุ่งเลยจะดีกว่า บอสอยู่ที่นี่อะไร คงง่ายขึ้นเยอะแหละนะ ถ้าเป็นแบบนี้ผู้นำตระกูลหลี่คงแย่แน่ๆ ไม่คิดเลยว่าเรื่องมันจะออกมาเป็นแบบนี้ ต้องให้ฉันช่วยแล้วละมั้งแบบนี้น่ะ โอ้ พวกเราจะทำอะไรได้ พวกเขาน่ะเก่งมากเลยนะ พวกเราต้องไปบอกบอสเรื่องเฉินเป่ยซานก่อนนะ รีบไป ไม่ต้องห่วงฉันนะ เฉินเป่ยซาน แกมันจะมากไปแล้วนะ เอาเอาอย่าเพิ่งกดปิดกันนะครับ ฟังนิดนึง ต้องกราบขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่เข้ามาแนะนำติชมมาคอมเมนต์กันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มันตะกุกตะกักเยอะมากเลยเนาะ เพราะผมมาทำตอนเช้าอ่ะ เช้าเลย มันก็เลยแบบเออ การอ่านการอะไรมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนี้สายตาก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว เดี๋ยวถ้ายังไงจะพยายามให้ดีขึ้นเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับ